เรื่องสั้นเขย่าขวัญชุดผีหลอก บทที่ 2 ผีหลอก คุณกลัวผีไหมครับ ผมเป็นคนหนึ่งละที่ไม่กลัวผีหลอก ไม่ใช่ว่าเพราะผมเป็นลูกสัปเหร่อหรือเรียนจบแพทย์หรอกนะ ผมไม่กลัวผีจริงๆ ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง แล้วคุณจะเชื่อว่าผมไม่กลัวผีหลอกจริงแท้แน่นอน สมัยที่ผมกำลังรุ่นผมคลุกคลีกับคนตายเป็นประจำเพราะพ่อผมรับงานเป็นสัปเหร่อให้พวกมะกันที่โคราช สมัยนั้นไอ้กันมันรบกับเวียดนามตายเป็นพันเป็นหมื่น การสับศพฝรั่งทั้งดำและขาวเป็นชิ้นๆ ต้มในปี๊บ รูดเอาแต่กระดูกส่งกลับอเมริกา ดูจะเป็นเรื่องปกติสำหรับผม พอๆกับการทำต้มยำไก่นั่นแหละ ถ้าใส่ตะไคร้ใบมะกรูดบีบมะนาว มันก็คงน่าสดไม่หยอก ผมยังจำได้ถึงคืนหนึ่ง ที่วัดป่าสารวันที่พ่อผมไปช่วยงานเป็นประจำ ชื่อวัดป่าก็คงบอกให้รู้ว่าอยู่ไกลแค่ไหน มันเป็นวัดเล็กๆในชนบท มีหลวงพี่เจ้าอาวาสจำวัดอยู่รูปเดียว กับสามเณรบวชใหม่อีก2 รูป คืนนั้นเป็นคืนข้างแรม ผมกับพ่อช่วยกันมัดตาสางศพไม่มีญาติ เพื่อทำพิธีตามประสาชาวบ้าน ตั้งแต่เช้าก็ไม่มีอะไรมากหรอก ศพในโลงไม้เก่าๆฝาโลงก็ไม่มี ต้องเอาเสื่อขาดวิ่นมาคลุมไว้ไม่ให้อุจาด พอตกค่ำก็มีมัคคนายกแก่ๆกับชาวบ้าน รุ่นไม้ใกล้ฝั่งอีก 2-3 คน มาช่วยร่วมพิธี บรรยากาศวังเวงพิลึก ขณะพระเริ่มสวด ผมกับพ่อหลบมุมล่อหมากรุกกันเงียบๆบนศาลาใต้ถุนสูง มีเพียงแสงตะเกียงเท่านั้นที่สาดส่องสลัวๆบนศาลาแห่งนั้น พักเดียวก็มีเสียงฮือบนศาลา เสียงพระสวดสะดุดลงแล้วเริ่มต่อ แต่ก็ไม่ค่อยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้ว ผมกับพ่อหันไปก็เห็นเสื่อที่ครอบโลงไว้สั่นเบาๆเป็นจังหวะ ลุงแก่ๆหยุดเคี้ยวหมาก ตาจ้องโลงศพไม่กระพริบ เณรลูกคูกก็สวดถูกๆผิดๆ ตัวเจ้าอาวาสเองก็สวดเสียงแหบเครือตาจ้องเขม็ง ทันใดนั้นเสื่อปิดฝาโลงก็สั่นอย่างแรง พอผมลุกขึ้นท่าเตรียมพร้อม เสียงพระสวดหยุดลง แล้วความโกลาหลก็เกิดขึ้น เมื่อเสื่อลอยวูบเข้าหากลางวง ท่านเจ้าคุณวิ่งพรวดเดียวก็ถึงบันได ตามไปด้วยพ่อผมและเณรทั้งสอง ส่วนลุงแก่ๆเป็นลมอยู่กับพื้น มีผมคนเดียวที่นั่งอยู่เฉยๆ ก็บอกแล้วว่าผมไม่กลัวผี ยังไม่ทันที่พ่อจะวิ่งพ้นบันได ก็มีเสียงร้องเบาๆออกมาจากใต้เสื่อผืนนั้น เงา เสียงแมวนี่เอง มันคงเข้าไปนอนอยู่ในโลง พอมันหิวก็คงหาทางปีนออกมาจากโลง ดีนะที่ผมนั่งดูอยู่เฉยๆ ถ้าวิ่งตามพวกนั้นไปก็คงคิดว่าผีหลอกแล้ว แต่กว่าจะตะโกนบอกกันให้รู้เรื่อง เจ้าอาวาสก็วิ่งไปถึงหน้าวัดแล้ว ตั้งแต่นั้นมาคนในหมู่บ้านก็ยอมรับว่าผมเป็นคนไม่กลัวผีจริงๆ หลายคนสรุปว่าผมไม่กลัวผี เพราะผมเรียนหนังสือเก่ง ถึงขนาดติดแพทย์ขอนแก่น จริงๆแล้วผมไม่กลัวผี เพราะผมอยากเห็นผีมากกว่า ผมมักจะท้าทายเสมอ ให้ผีมาโผล่ตรงหน้า จะได้รู้ดำรู้แดงกันไปข้างนึง แต่จนแล้วจนรอด ผมเรียนแพทย์จบกันแล้ว กลับมาประจำที่โรงพยาบาลอำเภอเล็กๆที่บ้านผมก็แล้ว ผ่าศพเป็นร้อย ผมก็ยังไม่เคยเห็นผีสักตัว จนผมเกือบจะสรุปแล้วว่าผีไม่มีในโลก แล้ววันหนึ่ง ผมก็มีโอกาสเจอผีจริงๆ สมที่ตั้งตารอคอย มันเป็นผีหนุ่ม ท่าทางกระล่อน อายุราว 25 ปี ชื่อวอก มันโดนรถยนต์ชนตอนหัวรุ่ง มาตายที่โรงพยาบาลเอาตอนบ่ายที่ผมอยู่เวรพอดี ผมดูอาการก็รู้แล้วว่ามันจะไม่รอด เพราะเลือดตกในสมองและเสียเลือดมากเนื่องจากตับฉีก และลำไส้ขาดหลายแห่ง ผมพยายามผ่าตัดช่วยมันสุดฤทธิ์แต่ก็ไม่สำเร็จ ตอนที่มันยังรู้ตัว มันมีหน้าทะเล้นพูดกับผมอีกว่า ถ้าผมตาย ผมจะมาหลอกหมอ ผมได้แต่มองดูมันอย่างเวทนา มันขู่ผิดคนซะแล้ว หมออย่างหมอยุทธนาไม่เคยกลัวผีหลอกมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ขอแต่ให้มาจริงๆเถอะ แล้วมันก็มาจริงๆ คืนนั้นเองมันมาโผล่ในห้องนอนบ้านพักแพทย์ตอนดึก เสียงหมาหอนรับกันเป็นระยะระยะ กลิ่นดอกซ่อนกลิ่นลอยมาจากไหนไม่รู้ คืนนั้นเป็นคืนจันทร์เพ็ญซะด้วย ถ้าเป็นคนอื่นคงคลุมโปงไปแล้ว แต่ไม่มีทางสำหรับหมอธนายุทธ ผมนั่งรอมันอย่างสงบ มันปรากฏกายที่ปลายเตียง ร่างมันดูซีดไร้สีเลือด มองเห็นแผลผ่าตัดที่หน้าท้องเป็นทางยาว จากลิ้นปี่ถึงสะดือ ผมจ้องมันตรงๆ มันหัวเราะฮือๆ ผมหัวเราะตาม หมอไม่กลัวหรอ มันทำหน้างงๆ กลัวทำไม ผมถาม ผีไอ้วอกท่าทางหงุดหงิด มันแลบลิ้นยาวออกมา ลูกตาถลนแล้วหล่นตุบลงพื้น ผมโวยวายลั่น เฮ้ยบ้า เดี๋ยวผมเปื้อนหมด อย่าเล่นสกปรกสิวะ ท่าทางมันงงหนักเข้าไปอีก แล้วมันก็เปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ มันค่อยๆดึงไหมที่ผมเย็บปิดแผลออกมาทีละปล้อง ไส้ค่อยๆทะลักออกมา ผมมองดูอย่างชื่นชม นั่นไง Appendix Small Intestine แพนครีส โอ้โห ชัดกว่าตอนเรียนแพทย์ซะอีก ผมเลยขอให้มันโชว์ทุกชิ้นเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ว่าโดยวิชาอนาโตมีของมนุษย์ ผีไอ้วอกยอมแพ้ มันเก็บตับไตไส้พุงกลับเข้าที่ ผมได้ชวนมันไปที่ห้องรับแขก หยิบหมากรุกมานั่งเล่นกันจนสองยาม มันเล่นเก่งกว่าผมอีก ผมแพ้มันติดติดกัน3กระดาน จนกระดานสุดท้ายที่ผมตั้งหมากกลลวง มันติดแนววงล้อม ท่าทางจะอับจน มันเครียดจัดจนต้องขอบุหรี่ผมสูบ ผมนั่งดูควันบุหรี่ออกทางหูกระบอกตา และตามรอยผ่าตัดที่ผมทำไว้จนพรุน มันหาทางแก้หมากไม่ได้เลย เสียงไก่ขันปลุกเราทั้งสองจากภวังค์ ท่าทางมันยิ้มอย่างพอใจ มันขยับโคนมาปิดรุก แถมรุกผมกลับอีก ผมต้องขยับขุนหนีเข้าบังตาเรือตัวเอง มันรีบถอยขุนออกทันที เสียงเจ้าวอกหัวเราะอย่างภาคภูมิ ผมอดนับถือมันสมองของมันไม่ได้ ผมต้องไปแล้วหมอ หมอทำให้ผมมีความสุขจริงๆ ผมไม่โทษหรอกว่าหมอทำผมตาย คงเป็นคราวเคราะห์ของผมเอง หมอก็ช่วยผมสุดฝีมือแล้ว ผมไม่น่ามาหลอกหมอเลย ท่าทางมันสำนึกผิด ผมมองมันด้วยความสบายใจ มันไม่รู้หรอกว่าหมอบ้านนอกจบใหม่อย่างผม ก็มีฝีมือแค่นี้แหละ ถ้าญาติญาติของมันพามันไปโรงพยาบาลจังหวัดเสียตั้งแต่แรก มันก็คงรอด แต่ช่างมันเถอะ ยังไงมันก็ตายแล้ว หมอ มันมองผมอย่างขอบใจ ผมไม่รู้จะตอบแทนหมออย่างไรดี ที่พยายามช่วยผม และอยู่เป็นเพื่อนผมทั้งคืนนอกจาก มันชะโงกหน้าที่มีแต่เลือดมาใกล้ผม แล้วกระซิบเบาๆ ขอบใจมากเจ้าวอก หมอจะไม่ลืมพระคุณเลย ผมดีใจจนเนื้อเต้น มันไหว้ผม บอกคืนพรุ่งนี้จะมาเล่นหมากกระดานนี้ต่อให้จบ มันต้องไปก่อนเพราะจนสว่างแล้ว กว่าผมจะตื่นก็เกือบ11 โมง ผมตะกายขึ้นจากที่นอน น้ำทาไม่ต้องอาบแล้ว ผมรีบคว้ารถพยาบาล บึ่งไปตลาดทันที ผมถอนเงินในธนาคารที่สะสมไว้ทั้งหมดร่วม100,000 บาท โธ่ แพทย์เรียนจบใหม่จะเอาเงินมาจากไหนมากมายนักหนา ไหนต้องไถ่ที่ดินพ่อ ส่งเงินให้น้องเรียนอีก4 คน โอกาสทองเป็นของผมแล้ว ผมวิ่งซื้อหวยพลานทั้งตลาด 000 เลขนำโชคของผมหาซื้อง่าย เพราะไม่มีใครซื้อเลขประหลาดอย่างนี้ แต่ข่าวก็แพร่ไปอย่างรวดเร็ว คนป่วยที่มาตรวจโรคตอนบ่ายแทบทุกคน ถามผมเรื่องผมถอนเงินจากธนาคารซื้อหวยเลขประหลาด บางคนยังวิจารณ์ว่าเลข 000 ไม่มีทางถูก ผมได้แต่อมยิ้ม เพราะใกล้3 โมง ผมไม่มีสมาธิทำงานแล้ว ผมบอกน้าผ่องนักการให้สั่งอาหารเลี้ยงพยาบาลทั้งโรงพยาบาล เตรียมเครื่องเซ่นหัวหมูพร้อม ธูปเทียน แกถามว่าเซ่นใคร ผมก็ไม่ตอบ ยิ้มลูกเดียว ชาวบ้านที่รู้ข่าวพลอยกันมาชุมนุมที่โรงพยาบาล มีชาวบ้านคนหนึ่งเอาวิทยุมาเปิด ฟังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล บางคนก็เชียร์ผม ไปไปมามาก็เกิดวงพนันนะ กันว่าผมจะถูกหวยไหม แล้วนาทีระทึกใจก็มาถึง พยาบาลว่างงานก็พลอยมาร่วมวงล้อมกัน บรรยากาศคึกคักเข้าไปใหญ่ จนเมื่อเสียงวิทยุอู้อี้ดังขึ้น รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2536 เลขที่ออก เสียงคนเบาบางลง 7 1 6 หลายคนเริ่มเงียบเสียง 4 มีเสียงคนผายลม 0 มีเสียงฮือฮาดังเบาๆ 0 ผมขนลุกด้วยความดีใจ ไทยมุงฮือฮา แล้วเลขนำโชคตัวสุดท้ายก็ประกาศออกมา ทุกคนเงียบกริบ แม้แต่ด้ายตกสักเส้นก็คงได้ยิน 6 มีเสียงถอนหายใจดังเฮือกจากคนรอบข้าง ผมหน้ามืดโลกหมุนคว้าง ได้ยินเสียงตัวเองตะโกน โว้ย ผีหลอก